กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เมื่อทุกคนที่กำลังเข้ามารับเบิ่งรับชมคลิปอยู่ณตอนนี้ เดี๋ยวนี้กะเวลาประมาณ สองโมงเคยจะฮอดสามโมงฮอดจะแจ้งทุกคนเลย มื้อนี้เป็นมื้อวัน อังคาร วันที่เก้า เดือน
พูด
เดือนสี่วันพุธบ่มื้อนี้
อืม
เออแม่นเลยมื้อนี้เป็นวันพุธทุกคนเลยวันพุธวันที่เก้า เดือนสี่สองพันยี่สิบห้า กะสิพาเดวไป ฮับน้องชายทุกคนเลยอยู่ฝั่งขวาทุกคน ไปฮับอยู่หน้าด้าน ฝั่งนั้นแหละฝั่งมุกดาหารทุกคน ไปกันสามคนสาวค่ำแล้วก็ หลานเด้ เขา เอา น้องชายมาตั้งแต่มื้อค่ำวานนี้ทุกคนเลย กะพาเดี๋ยวไปลัดเอาอยู่เด้อหน้าด้านมุกดาหารนั่น ในหลายมือแล้วทุกคนสี่มือห้ามือนี้อยู่ ห้ามือนี้ทุกคนเลย สิเอาน้องชายกลับบ้านก่อน มาเฮ็ดพิธีกรรมพินัยกรรมพิธีกรรมตามทางศาสนาทุกคน ช่วงนี้ก็บ่ค่อยสู้ดีบ่เลิศคนในครอบครัวในพานเองก็ มีปัญหาแบบนี้แหละทุกคนเลยสิ่งที่บ่คาดคิดมันก็เกิดมาทุกคน ก็บ่นึกบ่ฝันเลยน้องชายก็ คนยังน้อยยังหนุ่มอยู่คือว่าแหละ ชะตากรรมเพิ่มมันมัน มัน ฝืนลิขิตฟ้าบ่ได้ทุกคนเลย มาลัดกันอยู่นี่ กับอันเขาน้ำบ้าว ได้พาได้ไปสี่คนแล้วก็เขามาแต่ฝั่งไทยพุ่นได้ก็น่าจะหลายคนอยู่ สาวค่ำก็อยู่นี่สาวค่ำก็
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ช่วงนี้นี่บ่ค่อยสู้ดีไปเลยช่วงนี้
มีแต่เรื่องแต่เล่า
มีแต่เรื่องแต่ราวทุกคนเอ้ย
เสียงเศร้าๆ
น้อง
อันนั้นรถเฮานะแบบเวลาขับไปไว้นะเบรกมันจะอ่อนแน่น้อยหนึ่งเฮาว่าจะไปอันนั้นมันนี้พัดทำอีเอาจากนั้นเซ็กเมื่อวานนี้พัด
น้องชายลาก็
เกิดมัน
ได้ครอบครัวแล้วทุกคนแต่ยังบ่ทันได้แต่งงานลูกก็ได้เลย ลูกชายอายุประมาณ จักปีแล้วครับ
สองปีปลาย
สองปีปลายทุกคนนะก็อย่าว่าฮอดสามยังบ่ทันฮอดทุกคนเลย ลูกชายหาก็ได้สองปีปลายแต่พอดันมาจากปะลูกทุกคน เอฟ ซี หลายคนก็ถามเฮามาว่า สาเหตุการเสียชีวิตนี่สิย้อนหยังนะทุกคนนะ คือ เอาไปโรงพยาบาลแล้วหมอเขาชันสูตรว่า สาเหตุการเสียชีวิตนี่ หัวใจวายทุกคนเลยหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน อาการแบบว่า ขาดน้ำทุกคนเลย ขาดน้ำและหัวใจล้มเหลว บ่มีคนเห็นทุกคน เอาขยะ ไปทิ่ม แก้ขยะไปทิ่มเนี่ยนะเพราะว่าบ่อนน้องชายอยู่นี่เป็น มันเป็นคล้ายๆกับอัน รีสอร์ทหรือว่าเป็นบ้านสวนประมาณนั้นนะ เอาขยะเอาไปทิ่มเพราะว่า ถือกะนั่นนะถือกะเอาแก้ขยะไปทิ่ม และ ถือปากกะรอบต่อไปแล้ว คนงานนำเดียวหันและเหมยท่ามีเห็นรถมีเห็นรถมา ลาไปนำเบิ่งไปนำจุดทิ่มขยะไปเห็น น้องนอนอยู่อยู่ข้างรถหัน ชอบเห็นกะประมาณสองชั่วโมงทุกคนเลย เอาขยะไปทิ่มประมาณบ่ายสองชอบคนไปเห็นน่ะ สี่โมงเลย ก็คือที่เว้าแล้วแหละมันมันหึงโพด มันหึงโพดทุกคนเลย ก็เลยเอาเอาไว้บ่ได้มันหึงโพดแบบ ซอยบ่ได้ทุกคน ไปหาหมอหมอก็สุดความสามารถหมอเฮ้อเวลาสิบนาทีถ้าเลยสิบนาทีบ่ได้ก็คือแล้วนะหมอเขาเฮ้อในนั้นเลย คือหมอเขาก็กะเอาบ่รอดเลยทุกคน คือน้องก็จนย่าหายใจแล้วออกไป ออกเดินทางแต่นี้ไปฮอดพู้นก็น่าจะเกือบแจ้งประมาณ ห้าโมงพู้นแหละ มาฮอดด่านแล้วทุกคนเลย หาก็ห้าโมงยี่สิบสองนาที แต่ด่านเขาทันได้เปิดเขายังปิดไว้อยู่ทันได้ฮอดเวลาเปิดครับ ลงก็มานี่ เดี๋ยวไปลัดกันอยู่ฟ้านะทุกคนฟ้ามุกดาหารนะ กะ มาฮอดพีพอดีห้าโมงครึ่งทุกคนเลย ฮอดด่านก็ได้ เขาน่าจะฮือห้ามอยู่ พอดีแจ้งหูแจ้งตาทุกคนเลยหลังจากนี้ก็เฮาก็ สิได้ไปห้ามฟ้าไปมุกดาหารใช่ทุกคน เดี๋ยวไปพบกันอยู่ฟ้านั้นทุกคนเลยเดี๋ยวสิหาปั๊มบัตรปั๊มเบอร์ไปก่อน ข้ามมา ฮอดฝั่งมุกดาหารแล้วทุกคนเลย แต่คนยังบ่ทันได้มาครบผู้ขับรถก็ยังอยู่พุ่นทุกคน นะ เขายัง ไปปั๊มบัตรทันได้แล้วซุมมาแต่กรุงเทพก็ได้ ยังท่ารถโรงหมอมาแต่ฟ้านั้น ทันได้มายังปั๊มบัตรปั๊มเบอร์อยู่ มาแล้ว กลับบ้านกลับช่อง ปรับ ปรับสูงคือเทศกาล คนอื่นหลั่งไหลพาเดี๋ยวกลับบ้านแซวๆ มันน้องไปกลับบ้านคือกันแต่กลับก็กลับในฐานะแบบนี้ อันนี้คือ แฟนลาวและเมียลาวหาก็ได้ลูกหนึ่งลูกก็ยังน้อยๆอยู่ ตายปาลูก
อยู่บ้านหยังอุทุมพรอยู่บ้านหยัง
สิได้เขินย้ายศพ
บ้านนบอน
ออกไปซื้อรถ มาทางบ้านพุ่นแล้วนะ มาได้เลยคันนี้
เอกสารไอ้ไอ้ จริงๆนี่คือ
นั่นเลย
ปั๊มออกก็ได้ไม่ปั๊มออกก็ได้เพราะว่าเขาเสียชีวิตแล้ว
ว่าแนวเลยสิกันมา
ฮะ
ฮอดไวอยู่บ่ฮอดจักโมง
ไหวอยู่
เกิดธนาคารอยู่ในระบบ
ฮอดก็แต่สี่โมง
ฮอดนี้นะ
อืมฮอดเลยอยู่ปั๊มไว้อยู่ปั๊มสี่โมงเช้า
ยังรอท่า หมอเขามา ตรวจอีกเทื่อหนึ่งทุกคนเลยจั่งสิได้ย้ายศพ
มีกินบ่มี มีกินแต่ยา
กลับบ้านกลับช่องได้บัดนี้นะ
หน้าตาก็เบิ่งว่านี่ปกติมันบ่ได้
เอาละม่อน
อ่า
เอาละม่อน
เดี๋ยวย้ายรถนะ กลับแล้วกลับบ้าน
ย้ายรถกลับบ้าน
อ่ากลับไปฟังพระสวดที่บ้านนะ
ฟังพระสวดที่บ้านกลับไปฟังเล่า กลับไปบ้านเล่า
กลับบ้านกลับซองได้บัดนี้นะกลับบ้านเกิดเมืองนอนได้
ตามจิต
เมืองเฮือนเมืองซ่าน
มา
อ้ายเอ้ยน้องทาอยู่บ้าน
เดี๋ยวเราค่อยไปคุยหา กระเป๋า
กลับบ้านเด้อม่อนบัดนี้ มือหา
อันนี้อันนี้เก่า
อยู่นำครอบครัวเพิ่นเฮาพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่บ้าน พ่อแม่อ้ายน้องก็ท่าอยู่บ้าน
เลือดเต็ม เต็มพื้นเลยโอ้ยกูปวดหัวกับตะบอลเลย
อันนี้ อันนี้เอา
อันนั้นของผมสองใบอ่ะของผม เสื้อผ้าผมแหมจะขโมยเสื้อผ้าผมแล้ว
ไม่รู้ครับ
นี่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 มันต้องโดน คันนี้มันต้องโดน
คนเขาลังไหลกลับเมื่อดินเทศกาลสงกรานต์ บัดโตผัดเมื่อในฐานะแบบนี้ แล้วเรียบร้อยทุกคนวันนี้ก็เข้ากันได้กลับบ้านก็พาน้องกลับบ้านก็ ปั๊มบัตรปั๊มเบอร์ไปแล้วกลับบ้านกลับช่องเลยวันนี้นะ
โมเน่ดูสิอ่านไง ตึงพอทำแห้งนี่
ใช่หัวโมเน่ดึงอีโอเลย
ดึงมาไหม
มันดึงเนี้ยประตูนี่นะ
ตึง
มาได้กันเนาะ
บ้านกันหมดเลย
กลับบ้านหมอวันลอง
กลับมาอยู่เฮือนอยู่ซ่าน
ข้ามน้ำคลองแล้วเด้อมันเด้อ ข้ามแม่น้ำนะ
เราขอไปจำบ้านห้ามก่อน
ที่สะพานที่สะพานข้ามสะพาน
นี่ไม่ได้มีพวก นั่นเลยหรอ
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
ข้ามน้ำคลองแล้ววันนี้ ข้ามน้ำคลองแล้วได้มอนเอ้ย
เรานะเราดี
แล้วในมือบ้านเฮาเลย
ไม่ยกได้ เมีย ด่าเราเราซื้อมาเป็นน้ำ
เออแล้วนะ แต่ว่ามีไปเลยก็ไปก็ติดต่อหาลา
มีมีรถอยู่สองคัน
อ๋อเลยอ๋อเลย นั่งกับไปนะ
แล้วเมิดบัดนี้กลับบ้านบัดนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วได้มอนเอ้ยบัดนี้ มือหา มืออยู่ บ้านเฮา บ่มันสบายใจมาอยู่เมืองหลวงแล้วมันเป็นแนวนี้กับจากนั้นสิบ่เฮอมาเนาะ
เลี้ยงเดินเห็นมาประเทศเขตแห้งแล้งเจอเมืองนคร ว่าที่อื่นในประเทศเลย ถ้าไปที่อื่นโอ้ เด้อ บ้านเฮาแล้ว บ้านเฮา
มาฮอดทุกคนเลย มาฮอดทางปีเฮาเฮินสุขำนี้ บ่ได้เอาเฮาบ้านได้เด้อเพิ่น ตามฮีตตามคองนะ ถ้าเสียอยู่นอกล่ะเฮามีเฮอเฮาบ้าน เอาลัดพี่เลยลัดป้าไปเชื่อภาษาเลย
ลอยก้นเนาะ
นี่ก็ใส่ไข่
นั่งกับไฟนะกับกับไฟเอาเอาไว้กับไฟนะ
ลงเลมอนทอดเลยได้
เอามาทาง
ถอยอีก ถอยอีกหน่อยหนึ่งพอนะ
คือบ่ถือบ่
นี่ละโหนะตัวนี้ต้องไป
ทั้งเรือทั้งโหนะ
ทั้งปีกว่าฟ้าปี
เจ้าคนนั้นนะได้ทูบ
ทาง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 หน้ารถหรือว่าทางโหนะ
บอกว่าทั้งปีคือว่าจะเล่นกับเขาเป็นทางนี้ขึ้นเลย
โอ้เป็นลงให้แน่เด้อ
โอ้
มันรถ
เอาเปล่า
เอา
ผ้าปกมีผ้าปก ไม่ได้เอาผ้าปกมาปกเลยปะ
ไปสองปีมันจะเฝ้าบอก เป็นยัง เอาไปงานนั่น
โชคให้มาให้รับจะด้วยเอาให้อยู่ดีมีแหงเอาละ ละมือ มาส่งน้องส่งนุ่งส่งลูกส่งหลานกัน ให้ถึงเลขถึงหวยนะคนนี้ได้ โชคให้มา ตลอดปลอดภัยครับ ขึ้นหน้าขึ้นหลัง
พอดีขี่รถจักรมาก้อนเขา ขี่รถจักรมาก้อนเขาส่วนรถไถนี่ ยังอยู่ไกลอยู่ แกมาเส้นทางมันยาก พอดีมาฮอดนี่พอดี สิบโมงปลาย สิบโมงสิบแปดนาที ท่านได้ตัดไม้ตัดฟืนเลยนะ เคยเขายัง บ่ทันได้ตัดเอาศพลงว่างไว้แล้วก็ จังพาเดี๋ยวไปหาตัดไม้ ก็กองฟ้อน
ปกติคันวันแล้วก็ติด
มอน ไปเพื่อทางมั่นนะ ไปชูพระพุ่มที่ดีนะก็ต้องโฮงทางดีได้
เนื้อมอนแล้วนี่ก็ยั่งนี่แหละมากินท่านมึงสองแสนกับร้อยบาทแล้วมึงมาจมพับจับเอาหอดให้ถึงได้ เกิดประสบสบายสวัสดิ์สันฟ้า ความสุขแหละ ทางบนนี้สำหรับงานบ้าน ยังลูกลุงน้อยนั่นแหละ ใส่ฟืนไม้ดิบเป็น ก่อกองฟอน เพิ่นจะมาเคยอยู่เคยหยาเพิ่นนี่นะ อยู่เฮงกันกับหยาเพิ่นนี่นี่ อันนี้นี่เป็นป้ายหลักตะกอนของหยาได้ตัวนี้ ซื้อ นางล่านี่
มันยอนแม่น้ำนะ เข้ามาเฮอนะ
นี่ลืบหมดเลย ตัวเลขลืบหมดเลย จักเสียชีวิตปีเริ่มจากเลยปีสองพันเก้า ปีสองพันเก้าชุดอันนี้นะมันลืบหมดเลย
เรื่องทางนี้อันไม่เดี๋ยว
เพลงนี้เป็นเพลงเครดิตของของมันนะเพลงที่มัน เฮ็ดเครดิตออกมา เขาก็เลยเอามาเปิดเธอ
ไปนี่ เอาพ่อ ไปเถอะ
ตัดสายโพสายแน่นอันนี้ตัดสายโพสายเม่
เจ้ากินหลังเจ้า อย่าพักน้ำแล้วจะน้ำจะฟ้า เออเอาเด้อ ที่นี่ที่รู้สึกเด็ดคนนั้นบอกไปลูก จับเด็ดเจ้าก็ได้เออ เออ เจ้าไปทางเจ้าคอยก็ไปทางคอย ไปเลยจะเรียกขึ้นหลังเอาไปเลยแบบนี้
ถ่ายรูปได้เลยนะ เอาแล้ว
ธรรมาอกุศลธรรมาอาพยกตาธรรมา
สุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาสุขายเวทนายสังกิเลสิกาธรรมาสาวิจกสวิจลาธรรมาอาวิจกาวิจารมตาธรรมาอาวิจกาวิจลาธรรมาปิติสังกตา
พระเพิ่นสวดพิธีเสร็จเรียบร้อยบัดนี้ ก็สิได้เปิดตู้เฮอเครดิตคือเก่าทุกคนนะเป็นมันเป็นเครดิตของน้องและเฮอเขามาเปิดเฮอ เป็นดินเป็นดีเจนะดินดีเจเป็นเครดิต เครดิตของมัน นะเขาก็เลยมาเปิดเฮอเพราะว่ามันมักแบบนี้ ก็เลยเปิดเฮอ ตู้ก็ซื้อหากะซื้อมานี่ทุกคนเลย ตื้อหาตู้หากะซื้อมา ได้ฟังได้มาฟังเธอเดียวนึงมาแต่ไทยมาฟังเธอเดียวนึงกลับไปเธอนี้แล้วก็บ่ได้ฟังอีก เจอมันมักแบบนี้นะ ไปดีเด้อม่อนเอ้ยบัดนี้ เฮาเกิดมาห่มโลกกัน แค่บ่กี่ปี น้องกลับมาอายุสั้น เกิดชาติหน้าอย่าเฮออายุสั้นแบบนี้เด้อเฮออายุยาวๆเด้อ ผู้หมู่น้องก็มาหลายอยู่เห็นคู่หน้าคู่ตา เขาก็บ่ได้ลืมน้องดอก
最终的倒流回最初的相
พิธีก็เสร็จเรียบร้อยนี่ผู้คนเขามาก็ทยอยกันกลับบ้านก็ ยังเหลือแต่เวะเคยเขานั่นแหละอยู่เฝ้าไฟกุ้มพอแล้วเขาจังกลับ อ่าตบน้ำอบน้ำหอม
อืมอยู่ดีไม่แห้งบ้านนี่
กลับเฮิรนก่อนบัดนี้ทุกคนนะแล้วแหละ ยังเหลือแต่ซื้อ
กับความทรงจำที่ดี
กับความทรงจำดีๆ
ๆอายุมาน้อยฮะมันก็ได้ นะแต่ว่ากิน คนลายในตัว
ผู้หมู่มันก็มาหลายอยู่มาส่งสการ พาเดี๋ยวกลับ มื้อนี้นี่เป็นมื้อบุญอีทุกคนเลยเป็นมื้อมื้อบุญบ้านนครมื้อนี้นะมื้อสิเบิ่งสิเทศเลยบุญบั้งไฟ แล้วก็จ้อจันกับมื้อสงกรานต์ ครอบครัวอื่นน่ะเขามาแต่ทำงานกรุงทอกกรุงเทพ มาเพื่อมาพบมาพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว ครอบครัวเฮาก็มาคือกันแต่มา มาในฐานะที่บ่หายใจผู้หนึ่ง พอดีเฮ็ด พิธีผูกขอต่อแขน ผู้ที่นำศพมาแต่ฝั่งไทยได้แล้วก็ ทั้งลูกทั้งเมียทั้งอ้ายเอ้ยน้องแต่ละคนนะนะ ก็ถือเป็นอันจบพิธีแต่สิมีการงานเฮิรนเย็นอีกจักสามคืนพู้นแหละจังจังโทน
เราก็มี เป็นเพ็ญแล้วไม่ได้เป็นน้องเก่าแล้วมัน เอาขวัญไปกับลมตาย น้ำลูกน้ำแม่ออกกับ เอาลูกเอาเต้าแห้งโคตรแบบนี้นะแล้วไปทางโทษทางมันแล้ว